ออสการ์จะแจก key แพงให้นะสำหรับคนที่ต้องการ lean ไขมันด้วย ไอ เอฟ ที่อยากจะเปลี่ยนหุ่นจากไซส์ใหญ่มาเป็นไซส์เล็กเปลี่ยนได้แบบถาวรเลยให้คุณผู้ชมลองปรับ mindset ตามนี้ค่ะ ก่อนจะไปฟังคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe ให้ออสการ์ในช่อง Life Go Lean ด้วยค่ะ คุณผู้ชมรู้ไหมว่าหลายๆคนนะที่ลดหุ่น lean ไขมันแล้ว ลดไม่ลงลงไปแล้วห้าโลเดี๋ยวก็ขึ้นมาสามโล ลงไปแล้วสิบโลขึ้นมาแปดโล อะไรแบบนี้มันจะวนอยู่แบบนี้นะคะนั่นคืออะไรรู้ป่ะเรื่องของความเครียด อันนี้หลายคนมองข้ามจริงๆหลายคนมีความรู้สึกว่าฉันไม่ได้เครียดอะไรเลยชีวิตฉันดีกินอิ่มนอนหลับมีความสุข แต่คุณผู้ชมลองมองให้ดีมองให้ลึกนะไอ้ความเครียดในที่นี้เนี่ยมันรวมหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความกังวลกับน้ำหนักที่เวลาเราไปชั่งน้ำหนักแล้วเรากังวลกับตัวเลขบนตาชั่ง เฮ้ยทำไมน้ำหนักไม่ลงเลยเฮ้ยทำไมน้ำหนักมันขึ้นเฮ้ยทำไมน้ำหนักมันลดน้อยจัง เหล่านี้เนี่ยมันสร้างความเครียดให้เกิดขึ้น ทีนี้เวลาที่เรารู้สึกเครียดกังวลหรือมีความรู้สึกในเชิงลบนะจะแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ย เราไม่รู้ตัวหรอกว่า กลไกในร่างกายของเราข้างในเนี่ยมันได้หลั่งฮอร์โมนโคอร์ติซอลออกมาแล้วจังหวะที่เราเครียดหงุดหงิดโมโหน้อยใจอารมณ์ลบทุกอย่างอะนะร่างกายเขาจะปกป้องตัวเราเพราะว่าไอ้ความเครียดความกังวลหรืออารมณ์ที่เป็นเชิงลบเนี่ยมันไม่ดีต่อเซลล์ในร่างกายมันไม่ดีเลยเพราะฉะนั้นกลไกในร่างกายของเราก็จะปกป้องร่างกายของเราด้วยการหลั่งฮอร์โมนเครียดภาษาอังกฤษจะเรียกว่าฮอร์โมนโคอร์ติซอลออกมาหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ากลไกการทำงานของฮอร์โมนเครียดหรือฮอร์โมนโคอร์ติซอลเนี่ยนะคะ หลักๆเนี่ยเขาต้องการให้มีน้ำตาลกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือดน้ำตาลกลูโคสเนี่ยมาจากไหนก็มาจากอาหารที่เรากินเข้าไปนี่แหละค่ะอาหารในหมวดคาร์โบไฮเดรตทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นข้าวแป้งน้ำตาลเหล่านี้นะคะเวลาที่เรากินเข้าไปก็จะถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาลกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือดสมมติคุณผู้ชมทำ ไอ เอฟ อยู่แล้วอยู่ในช่วง fast คุณผู้ชมไปชั่งแต่ชั่งตอนเช้าโอ้ยฉันเครียดจังเลยทำไมน้ำหนักลงน้อยจังทำไมนู่นนี่นั่นจะอั้นใจอี้อะว่ากันไปหรือว่าเออเวลาที่แบบมีคนชวนกินอะไรที่อร่อยอร่อยแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยฉันกินไม่ได้อะฉันเครียดมากเลยอะแกฉันกำลังลดหุ่นอยู่อะไรแบบนี้มันก็เกิดความเครียดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวใช่ไหมว่าจังหวะนั้นแหละที่ร่างกายมันปล่อยฮอร์โมนโคอร์ติซอลออกมาแล้วสิ่งที่ฮอร์โมนโคอร์ติซอลเขาต้องการใช่ไหมอย่างที่บอกไปคือกระตุ้นให้เกิดน้ำตาลกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือดที่หนึ่งฮอร์โมนคอร์ติซอลเขาก็จะกระตุ้นให้เราอยากกินอะไรก็ได้ที่ให้พลังงานสูงๆในเวลาอันสั้นเพื่อที่จะให้เกิดมีน้ำตาลกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือดแล้วมันจะเป็นอะไรไปได้ซะล่ะคะคุณผู้ชมถ้ามันจะไม่ใช่ขนมน้ำหวานน้ำอัดลมขนมกรุบกรอบฟาสต์ฟู้ดต่างๆคุณผู้ชมเคยเป็นไหมลองสังเกตตัวเองดูมีใครเคยเป็นบ้างคะเวลาที่รู้สึกว่าเครียดหงุดหงิดหรือ รู้สึกผิดหวังอารมณ์เชิงลบต่างๆ หลังจากนั้นเนี่ยไม่นานเนี่ยจะรู้สึกทันทีเลยว่าเฮ้ยทำไมอยากกินอะไรก็ไม่รู้หวานหวาน นะอันนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงนะไม่งั้นจะมีคำว่าของหวานจะเยียวยาทุกสิ่งออกมาได้ไงสมมติถ้าเกิดเรากินพ่ายแพ้ต่อฮอร์โมนใช่ไหมคะเราไปกินขนมของหวานน้ำหวานน้ำอัดลมชานมไข่มุกอะไรก็แล้วแต่ด้วยความรู้สึกว่าโอ้โหเรารู้สึกอยากกินอะไรหวานหวานอร่อยอร่อยมากๆเลยเราไปกินถ้าเรากินเนี่ยนะคะแน่นอนน้ำตาลกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือดนะเราก็จะรู้สึกดีขึ้นแต่ว่าร่างกายก็จะเก็บสะสมไขมันเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันทำให้ไม่ค่อยล้อกับเป้าหมายที่เราต้องการจะไปถึง Let's say ว่าเราอยู่ในช่วง fast แล้วเราจะสู้กับฮอร์โมนตัวนี้เราไม่กินยังไงเราก็จะไม่กินไม่กินโอเค step ต่อไป ที่ฮอร์โมนคอร์ติซอลจะทำก็คือเขาจะไปสลายไกลโคเจนให้เปลี่ยนเป็นกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือดเพื่อให้ร่างกายใช้เป็นพลังงานไกลโคเจนก็คือแหล่งคาร์โบไฮเดรตสำรองที่ร่างกายเก็บสะสมไว้ หลังจากที่ ร่างกายใช้ไกลโคเจนลดลงต่ำแล้วถ้าระดับความเครียดยังไม่ลดลง step ที่สามร่างกายจะไปสลายโปรตีนในกล้ามเนื้อให้เปลี่ยนเป็นน้ำตาลกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือด ทำให้คนที่ทำ ไอ เอฟ แล้วมีสภาวะความเครียดความกังวลไม่ว่าจะในเรื่องส่วนตัวหรือว่าในเรื่องของการลดหุ่นลีนไขมันก็แล้วแต่เนี่ยทำให้เกิดการสูญเสียกล้ามเนื้อได้เช่นเดียวกันตอนนี้ออสการ์อยากจะให้ key plan กับทุกคนนะคะเวลาที่คุณจะมาลดหุ่นลีนไขมันอยากจะให้เพิ่มการทำ ไอ เอฟ เข้าไปเพราะว่าในช่วงเวลาที่เรา fast ยาวๆเนี่ยถ้าเราทำขั้นต่ำ สิบหกทับแปด fast ยาว สิบหก ชั่วโมงแล้วก็กิน แปด ชั่วโมงเนี่ย มันจะเป็นการเปิดโอกาสให้กลไกในร่างกายได้ไปดึงไขมันสะสมนะออกมาใช้เป็นพลังงานได้ลึกขึ้นทำให้คนที่ทำ ไอ เอฟ เนี่ยค่อยๆลีนบางขึ้นก็อยากจะบอกว่าเวลามาลดหุ่นลีนไขมันด้วย ไอ เอฟ เนี่ยให้วางใจไปว่าคุณต้องการที่จะมีสุขภาพที่ดีขึ้น คุณต้องการที่จะปรับเปลี่ยนนิสัยการกินเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหัวใจหัวใจหัวใจเลยของ การลีนไขมันเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คืออาหารการกินถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนอาหารการกินนะคุณผู้ชมเราอยากกินทุกอย่างที่เราอยากกินเราอยากจะกินขนมวันละนิดวันละหน่อยเราอยากจะกินนู่นนี่นั่นมันจะไม่สามารถแก้ที่ต้นตอได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับอาหารการกินคือหัวใจหลักออสการ์บอกลูกเทรนและผู้ติดตามเสมอว่าให้ลดแบบไม่ลด อย่าไปสนใจตัวเลขบนตาชั่งเพื่ออะไรเพื่อที่จะลดทอนความตึงเครียดความกังวลเพราะคนเราอะถ้าไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังถูกไหมสิ่งที่คุณผู้ชมควรจะคาดหวังไม่ควรจะเป็นตัวเลขบนตาชั่ง ว่าอุ๊ยจะต้องลดได้เท่านั้นเท่านี้ ต่อเดือนอย่างนี้มันจะทำให้เราเครียด เพราะการลดหุ่นลีนไขมันมันยากกว่าการที่เราเพิ่มน้ำหนักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากลดหุ่นเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต ด้วย ไอ เอฟ แบบสุขภาพดีนะคะออสการ์อยากให้ เปลี่ยน สิ่งที่เราต้องการแทนที่เราจะ ต้องการจะลดได้สิบโลในหนึ่งเดือนต้องการจะลดได้ยี่สิบโลในหนึ่งเดือนออสการ์อยากให้เปลี่ยน เปลี่ยนจุดโฟกัสเปลี่ยนไปโฟกัสที่การนอนโอเคฉันจะนอนให้ได้วันละเจ็ดชั่วโมงครึ่งถึงแปดชั่วโมงต่อวันฉันจะปรับอาหารการกินฉันจะปรับเปลี่ยนนิสัยการกินฉันจะสร้างนิสัยการกินใหม่ขึ้นมาฉันจะต้องเป็นคนที่มีวินัยในการกินอันที่สามฉันจะปรับอารมณ์ให้ค่อนไปทางบวกฉันจะพยายามไม่กังวล ฉันจะพยายามไม่ไปเสพข่าวลบๆไม่ไปยุ่งกับใครอะไรก็แล้วแต่ที่มันให้พลังงานลบเพื่อที่ฉันจะได้ดูแลร่างกายของฉันเพราะว่าความเครียดเนี่ยไม่ได้มีผลแค่ทำให้ลดไม่ลงแต่ไม่ดีต่อเซลล์ไม่ดีต่อระบบต่างๆในร่างกายต่อมาอันที่สี่ถ้าฉันไม่สะดวกออกกำลังกายในทุกกรณีฉันจะพยายามขยับร่างกายให้มากขึ้นอย่างน้อยฉันก็จะพยายามเดินให้เยอะขึ้น <laughs> แทนที่ว่าเวลาลืมของจะใช้คนนู้นคนนี้ไปไม่ฉันจะรีบลุกไปเลยต่อให้งานของฉันจะต้องนั่งอยู่กับที่แต่ไม่ฉันจะตั้งนาฬิกาเลยทุกสามสิบนาทีฉันจะลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายฉันจะขยับตัวให้บ่อย ฉันจะดื่มน้ำให้เพียงพอ เนี่ยเป้าหมายควรจะมีแค่นี้แหละค่ะแล้วทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆไม่นานเกินรอเปลี่ยนหุ่นได้แน่นอนใครอยากมาเป็นลูก train ออสการ์นะในคอร์สขายและคอร์ส ไอ เอฟ สองคอร์สนี้ส่งพลังมาก จะพาคุณเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนนิสัยการกินได้ออสการ์ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยค่ะใครดูจบพิมพ์ว่าดูจบให้หน่อยอยาก lean แบบสุขภาพดีด้วย ไอ เอฟ อย่าลืมกดติดตามออสการ์ในช่อง Life Go Lean ค่ะ